ดีค่ะ เปิดฟ้าสวรรค์ วันเสาร์ที่ 4 พฤศจิกายน 2566 เรื่องในขณะที่มนุษย์หลับไหลบทที่ 1 ข้อท่องจำ ท่านทั้งหลายจงเป็นคนใจหนักแน่น จงระวังระไวให้ดี ด้วยว่าศัตรูของท่านคือพญามาร วนเวียนอยู่รอบๆดุจสิงโตคำราม เที่ยวไปเสาะหาคนที่มันจะกัดกินได้ 1 เปโตรบทที่ 5 ข้อที่ 8 อ่านอิสยาห์บทที่ 29 ข้อที่ 10 ถึง 14 อ่านพระคัมภีร์ใน 1 ปียอห์นบทที่ 7 ถึง 8 เนื้อหา ประชาชนนี้เข้ามาใกล้เราด้วยปากของเขาและให้เกียรติเราด้วยริมฝีปากของเขา แต่ใจของเขาห่างไกลจากเรามัทธิวบทที่ 15 ข้อที่ 8 ท่านอยู่ในสภาวะหลับไหลทางฝ่ายวิญญาณ เมื่อท่านกำลังอ้างว่ารักพระเจ้าด้วยปากของท่าน แต่จิตใจของท่านยังอยู่ห่างไกลจากพระองค์ ท่านกำลังนอนหลับทางฝ่ายวิญญาณอยู่ เมื่อท่านไม่มีความตื่นเต้นที่จะใช้เวลากับผู้ที่ท่านเรียกว่าพระบิดาผู้เดียวของท่านอีกต่อไป ดาวิดอธิษฐานต่อพระเจ้าเพื่อให้ตัวเขาได้กลับคืนมาสู่ความชื่นชมยินดีในความรอดของเขา ซึ่งหมายความว่าเขาได้สูญเสียความสุขที่เคยรู้สึกในฐานะลูกของพระเจ้า สดุดีบทที่ 51 ข้อที่ 2 เมื่อวัตถุมีความสำคัญมากกว่าฝ่ายจิตวิญญาณ เมื่อท่านเชื่อกฎธรรมชาติมากกว่าพระวจนะของพระเจ้าแสดงว่าท่านเองกำลังนอนหลับไหลทางฝ่ายวิญญาณ ข้าพเจ้าเชื่อว่าพระเจ้า ว่าวันนี้ท่านจะได้ตื่นจากการหลับไหลทางฝ่ายวิญญาณทุกครั้งในนามของพระเยซู เพราะว่าพระเยโฮวาห์ทรงเทวิญญาณแห่งความหลับสนิทลงเหนือเจ้าและปิดตาของเจ้า และพระองค์ทรงคุมตาของพวกผู้พยากรณ์ พวกเจ้านายและพวกผู้ทำนายของเจ้า อิสยาห์บทที่ 29 ข้อที่ 10 เมื่อท่านได้เห็นคนที่พยายามรับมือกับปัญหา แทนที่จะอธิษฐานนั่นหมายความว่าเขาหรือเธอกำลังนอนหลับทางฝ่ายวิญญาณอยู่แล้ว เพราะพวกเขาไม่สามารถมองเห็นสิ่งที่มันกำลังกระทำอยู่ หากท่านได้ตัดสินใจเมื่อท่านได้หลับไปทางฝ่ายวิญญาณ การตัดสินใจนั้นมีแนวโน้มที่จะผิด เพราะท่านจะตาบอดทางฝ่ายวิญญาณ ก่อนที่ท่านจะตัดสินใจว่าจะแต่งงานหรือร่วมธุรกิจกับใคร ท่านต้องตื่นตัวทางฝ่ายวิญญาณก่อน เมื่อท่านได้นอนหลับทางฝ่ายวิญญาณ ท่านเองก็ไม่สามารถแยกแยะฝ่ายวิญญาณได้อย่างถูกต้อง ท่านจะเชื่อผู้เผยพระวจนะเท็จที่พูดสิ่งที่ท่านสนใจ ท่านก็จะโอบกอดหมาป่าในชุดแกะ และมอบไข่มุกของท่านให้กับหมู ผู้นำในคริสตจักรไม่สามารถนอนหลับทางฝ่ายวิญญาณได้ เพราะมารสามารถโจมตีผู้คนภายใต้การนำของเขาหรือเธอ และพระเจ้าทรงตรัสว่าเลือดของพวกเขาจะตกบนศีรษะของผู้นำคนนั้น เอเสเคียลบทที่ 33 ข้อที่ 6 ถึง 7 ดังนั้นหากท่านเป็นผู้นำในบ้านของพระเจ้ามากกว่าใครๆ ท่านเองก็ต้องตื่นตัวทางฝ่ายวิญญาณ พระเจ้าห้ามไม่ให้ใครตาย และไปอยู่ในนรกชั่วนิรันดร์ เพราะความประมาทเลินเล่อทางฝ่ายวิญญาณของท่าน ประเด็นสำคัญ พระบิดาขอทรงปลุกข้าพระองค์จากการหลับไหลทางฝ่ายวิญญาณในวันนี้ด้วยเถิด ในพระนามของพระเยซูที่มาเปิดฟ้าสวรรค์ ผู้เขียนสบอีเอ อเดโบเยจัดทำโดยคริสตจักรแห่งการทรงไถ่คริสเตียนของพระเจ้า